ไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำนะครับ นี่เลยครับผมเป็นกิจกรรมนี่เลยครับผม นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะครับ สกินปืน M14 M4A1 นะครับ เป็นปืน M4 อ่ะเป็นมังกรนะครับ นี่เดี๋ยวเข้าไปให้ดูกัน นี่เลยนะครับผมโคตรเท่ครับผมทุกคนไปสามารถไปเติมกันได้นะทุกคน นี่เลย และนี่จะเป็นกิจกรรมที่สองนะครับ เป็นปีกนะครับผมเริ่มต้น9เพชรนะ อะไรยกคลังกองทัพกระเป๋าปีกนะครับ มาแล้วนะครับ มีทั้งหมดตามนี้เลย และกิจกรรมที่3นะครับ ก็คือนี่เลยครับผม นี่ครับหุ่นเชิดในตำนานนะครับ กิจกรรมนี้มันก็มานานแล้วแหละ แต่ผมแบบไม่ได้รีวิวไงนะครับ ไปดูกิจกรรมที่4กัน นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่4นะครับ เป็นกิจกรรมหมวกอะไรวะจำชื่อไม่ได้เนี่ยหมวกขาวเนี่ย แล้วก็เสื้อเนี่ยเสื้อนี้เขาฮิตก็ใส่อยู่นะ ไปเติมมาได้นะทุกคน กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ คลิปเนี้ยแนะนำให้ดูให้จบนะครับ แบบโคตรบรรลัยอ่ะ แม่งไฟตรงข้ามมาแบบ เดี๋ยวทุกคนก็ไปดูเอง ไปรับชมคลิปเลยไป
I control away the pieces that you gave, betray in a way. Often I'm stuck on my back. How could you do this? We've been through this for a while. Once secure, now she's gone. Hold me not, give me back my mind, my thoughts that you're taking, stop me to care. Could the night help me shut you out? She gave me a lesson not to go and die, but I already died. I will try to latch myself out of your space, far away, until the distance passes its life. It's a new journey. My heart has had enough of pain. Once a fool.